Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่กับรายการ Preview Gamer และตอนนี้ผมก็ได้มาเล่น HON หรือ Hero of Newerth วันนี้ก็มีฮีโร่เข้ามาใหม่ทั้งหมด 5 ตัว ตัวแรกก็ Bubble ตัวที่ 2 Hammer Stone ตัวที่ 3 calamity ตัวที่ 4 Monkey King ตัวที่ 5 อะไรวะ เบนพากอน โอเค มา วันนี้ผมก็จะมาเล่นในส่วนของ Master of Dragon หรือ Calamity นี่เองอุตส่าห์เก็บตังค์ 3,000 ซื้อมาเล่นเนี่ย เราจะมาดูกันว่าเอฟเฟกจะประการตาแค่ไหนและ skin ที่เปลี่ยนใหม่มีอะไรมั่งไปเข้าไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกม HON กัน และตัวที่ผมเล่นก็ คือ Calamity มาเรามาดูกันเลยดีกว่า
We'll fly there.
skill แรกที่ผมจะอัพคือ skill 2จะเป็นมีมังกรออกมา
Absolutely. I won't take too long.
นะ ที่มังกรมีเอฟเฟกต์ด้วย เดี๋ยว
Absolutely.
กดก่อน
We'll fly there.
มา เป็นมังกรที่ก็น่าจะดูเหมือนจะกินเอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะนะ
Absolutely. We'll fly there. Let's go.
จะบอกเลยว่าณตอน นี้
We'll fly there.
จะเห็นแถบข้างล่างไหมก็ข้างล่างเนี่ย
I won't take too long.
ปกติจะ เป็นสีแดงออกชมพูชมพูอ่ะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
We'll fly there.
มาลองเล่นดูดีกว่า
Absolutely.
ตัวนี้นะก็จะมี skin ที่เป็นมังกรสีฟ้าแล้วก็จะใส่ชุดสีน้ำเงิน
We'll fly there. Absolutely.
ข้างหลังก็จะมีโบเป็นมังกรสีฟ้านี่มันขนออกสีชมพูโอเคก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ สวยงามและใช้ได้
This should be quick. Absolutely. We'll fly there.
ป่ะเราจะมาดูส่วนของ skin ในการโจมตีกัน
Absolutely. The dragons will devour you! Let's go.
ตอนนี้ผมก็ได้เจอดอเตอร์กับ
Nobody insults me and gets away with it.
ที่ ตอนนี้อยู่กับดอเตอร์กับไอเนี่ยใครวะจำไม่ได้วะตาเซียสตาเซียส
We'll fly there.
ซึ่ง skin ในการยิงเนี่ยจะ เหมือนลูกเล็กๆของ
I won't take too long.
น้ำแข็งแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่น้ำแข็งหรือเปล่านะ
Let's go.
จะเป็นลูกน้ำแข็งเล็กๆอ่ะ
The dragons will devour you!
ยิง เหมือนดู damage จะไม่ค่อยเจ็บอะ เวลาตีอะ
You have been very naughty and must be punished!
โอเคครับในส่วนต่อไปผมจะเป็นอัพเป็น skill 3
How dare you say that to me!
โอ้โห skill 3เหมือนเสกอ่ะ
Absolutely.
เหมือนเสก เอ๊ะ เหมือน skill เพิ่มเลือดให้เนี่ย
Let's go.
ของอะไรวะ ตัวหนึ่งอ่ะ ตัวสายซ้ายป่ะผมจำไม่ได้ คล้ายๆกันเลยอ่ะ
Devour you!
ก็
Nobody insults me and gets away with it.
โอเค อ่ะ เสียงก็ใช่นะ เหมือนสายซับอ่ะ
Devour you! You can't get away from me. I'm a mother. We'll fly there. How dare you say that to me? This should be quick.
มาครับ ตอนนี้ผมก็ได้อัพเป็น skill 3เรียบร้อยแล้ว มาดูดีกว่าว่า
Let's go.
skill 3เป็นยังไง อ้าว บนมีการ first blood เกิดขึ้น
Quick.
skill 3
You have been very naughty and must be punished.
โดดไปปุ๊บ อ๋อ เป็นมังกร มังกร มังกรจากเทวดามั้ง
You can't get
ช่วยยิง ช่วยยิง ช่วยยิงเออ
I'm a mother.
เหมือนมังกร เป็นมังกรเลยอ่ะ ไม่ใช่เหมือนมังกร เป็นมังกรเลยอ่ะ
Insults me and
ขึ้นลง ขึ้นลง
it.
ที่มังกรเด้งได้ด้วยเว้ย เดี๋ยวนี้เฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวรอเวล6ก่อนแล้วกัน
Absolutely.
บอกได้เลยว่าตอนเนี้ย
We'll fly there.
skin ข้างล่างนี่จะเป็นสีฟ้าหมดเลยนะ ปกติจะเป็นสีแดงชมพูเป็นสีฟ้าเลย สีฟ้าหมดเลย
Let's go.
มัน
How dare you say that to me?
ตัวนี้ มันเปิด ช่วงกิจกรรมไอเนี่ยของวันแม่
Nobody insults me and gets away with it.
โอ้ย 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 เจ็บเจ็บ
You have been very naughty and must be punished! You can't get away from me. I'm a mother.
ตอนนี้เวล6เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะทำการอัพ ulti แล้วจะมาดูกันว่าสวยขนาดไหน ดู ulti นะครับ อือหือ แทบไม่รู้ว่าเป็น ulti เลยเนี่ย เหมือน ulti สาย sup เลย
Nobody insults me and gets away with it.
ศัตรูหายไป
โอ้โห เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่
Absolutely.
ได้จับกล้องดูว่ามันเต็มว่า skill มันเป็นยังไงขอโทษด้วยนะครับผม
I won't take too long.
เอาทำใหม่ให้ดู
We'll fly there.
ตอนนี้เพื่อนเรา กำลังโดน
You can't get away from me.
รีบไปช่วยแล้ว
I'm a mother. How dare you say that to me?
ตี ครับเอาดิ มาดิ มาดิ มาดิ
This should be quick.
ล่าง3จังหวะนี้
I won't take too long.
อันตรายเหมือนกันนะ ดอเตอร์แบบ
Let's go. You can't get away from me.
เวล 6 แล้วอะ
I'm a mother.
โอกาสโดนล้วงนี่สูงมาก
Absolutely.
ว่าเลยวิสเลจังหวะนี้ยังไง
Fly there.
เห็นคนในป่า เสกไหม เสกตันไหม ไม่ตันด้วย
Will devour you!
ตันดิครับ ยิงครับ ยิงเป็นเพื่อนครับ ไม่ตายด้วยครับจังหวะนี้ บอกเลยว่าเล่น Calamity อ่ะ เปิดวงใหญ่ๆไว้อยากจะดีกว่านะ ถ้าจะในการ
Very naughty.
ถ้าที่จะบวกกันนะ
Must be
วงใหญ่จะดีกว่า เหมือนเราสร้าง damage ความเสียหายได้มากกว่าด้วย โอกาสโดนความเสียหายจากเราเยอะกว่า ก็กลับบ้านก่อนไม่ไหวมานาหมด
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
อ้าวไอ้ห่าเอ้ยป้อมกลางแตกแล้ว
I love all dragons.
จังหวะนี้ดอเตอร์ยังไง ตายดีนายไม่ได้นะ แพทนี้น่าจะเป็น
I won't take too long.
ไม่รู้แพทนี้หรือแพทที่แล้วนะ
เฮ้ย
แก้เป็น
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
จากปกติอ่ะจะดีนายได้โอ้โหจังหวะนี้สวยมาก วัดเปล่าน้อง
You can't get away from me.
วัดเปล่าน้อง
I'm a mother.
ตึกตาย โอ้โห
เด็กๆไปน้อง
จะเป็นคิวจังหวะนี้ บอกเลย
This should be quick. The dragons will devour you!
ก็สำหรับหลอดสปริตนะ
I won't take too long.
ตอนเนี้ย
You can't get away from me.
เป็นการที่ว่าเปิด ulti แล้วไม่สามารถ
I'm a mother.
deny ได้วิธีการแก้ก็คือต้องออก Runefireblade อย่างเดียว
You have been very naughty and must be punished!
เอาไว้แก้ โดนล้วงแล้วกูว่าแล้วกูตาย
Absolutely.
ลงล้วงเลยสัตว์ จะออกเป็น Berserk แล้วกันครับ Berserk หรือ Elder Parasite คนไทยก็แปลกนะชื่อก็เขียนว่า Elder Parasite นะแต่เรียกว่า Berserk นะ มาต่อ
Huh? Did you poke me?
แล้วก็ดอเตอร์ลงแน่ โอ้โหวิทเปิดสวยหลอดยังไงเนี่ย
Let's go.
ถ้าเปิดไมค์นี่รู้เลยว่า ด่าแน่นอน
We'll fly there.
เอาวะ
Let's go.
เอาวะ
How dare you say that to me?
ยิงตัวบน ยิงตัวบนแล้วเสียเปรียบมาก บวกในป่าดีกว่า
I won't take too long.
โอ้เบเฮมัสเป็นติ
Absolutely.
สวยงาม
Nobody insults me and gets away with it.
เอาจังหวะนี้ ยิงครับลาดดิ
Let's go.
โอ้
You can't get away from me. I'm a mother.
คาเซียสเหรอเดี๋ยวโดนหรอก
We'll fly there.
บวกนี่โยนมังกรไป
That ability is not ready.
เบเฮตัน
Don't mess with my dragons!
ทีเดียวนั่นแหละสวยงาม
How dare you say that to me? We'll fly there.
ได้แล้วครับในส่วนของ Berserk หรือ Elder Parasite
The dragons will devour you!
ตีป้อม ตีป้อม
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ถ้ามันมีเอฟเฟกต์เหมือนอารูน่ามันจะสวยมากนะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อารูน่าที่อวตารที่ว่า เวลาตีป้อมแล้วมันจะมีแบบเรืองแสงด้วยอะไรประมาณเนี้ย
This should be quick.
อันนี้น่าจะตี ป้อมแบบ
We'll fly there.
มีเกล็ดสะท้อนออกโอ้โหสวย
I won't take too long.
นะ ถ้าตีอย่างเงี้ยยอมรับเลยว่าสวย
We'll fly there.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดง โดนซ้ำ
I won't take
ตอนนี้เรากำลังทำการดันกลางนะ
แล้ว
ไปลุย
We'll fly there. This should be quick.
โอ้
You can't get away from me.
เดฟไฟเลอร์เปิด ulti ดันป้อม
I'm a mother.
ทำไมนี่แฮมเมอร์มา
We'll fly.
ตันกูอีกไอ้หำ
You have been very naughty and must be punished!
เอาดิ กันอยู่แล้วกันอยู่แล้ว
I won't take too long.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เบเฮตันไม่ตันนะครับ
You can't get away from me. I'm a mother. We'll fly there.
ไป ตาเซียสมา แข่งกันบิงจังหวะนี้
Let's go.
ตันไป ulti ลง ตุ้มตุ้มตุ้ม จังหวะนี้ต้อง ยิงดิยิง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  โอ้โห นิดเดียวเอง นิดเดียวเองจริงๆโอ้โห เห็นเบเฮเข้าเมื่อกี้ก็เข้าตามนะ เสียดายนิดเดียวเองจริงๆ โอเค ลงไปกันบ้านอย่างเดียว ดากอนิกพูดถึงก็โหดนะสำหรับการดันบ้าน รอดได้ไงวะ เอาวะ เอาวะ
Huh? Did you poke me?
เฮ้ย
Let's go.
ไป
I won't take too long.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้า
The dragons will devour you!
ข้าก็ตบเรียบ
We'll fly there.
เวลไฟเดอร์
This should be quick.
นัมเมอร์
โจมตี
เวล13เองอ่ะโอ้โหจังหวะนี้ลุมเบอร์
Don't mess with my dragon!
เซิร์ฟไม่ต้องเปิดยิงธรรมดาก็ได้
Absolutely.
ตาย
นี่เอ็งบ้า หรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
We'll fly there.
มันเป็นวิธีการลงแขกแบบถูกวิธี
You have been very naughty
อุ้ยจ้ะ
and must be punished!
เอาไงดี วะ
You can't get away from me. I'm a mother.
ตี เอาเวลก่อน ก็คุ้มค่านะตี ตีตีตี ตีติ๊กเอาใครวะ หนีก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันมา
Absolutely. Let's go.
โอเคครับแล้วต่อไปผมก็จะออกในส่วนของ
Absolutely.
กระจกไอคอนก็อต อุ้ยเข้าแล้วจังหวะนี้
How dare you say that to me?
อันตีลงแล้ว ไม่อันตีตามโอ้โห พลาดได้ไงอ่ะ แล้วรอดแล้วรอด ดิไฟเลอร์ดิไฟเลอร์ ดิไฟเลอร์นี่น่าจะหนีกลับบ้านโอ้โหไม่หนีด้วยลอยล่างเลย แหมเมื่อกี้ไม่เปิด ulti ถ้าไม่เปิดนี่จะ ดีมากเลย แม่งเพอแม่งเปิด ulti ว่ะ
Absolutely. Let's go. You can't get away from me.
ตุบ
I'm a mother.
ลงตุบได้ครับจังหวะนี้แก้แค้นครับ
You have been very naughty.
อันติลง
Must be
ต้องตาม
กูนึกว่าเจ๋ง
จังหวะนี้ตามครับ
Dare you say that to me?
ครับเสกมีเสกครับโอเคครับ2ตัว ตาย2ครับ
I won't take too long.
แม่งผม โดนเนี่ยโดนด็อกเตอร์เก็บบ่อยมากเลย ติด
You can't get away from me.
ติด
I'm a mother.
ติดกูก็เข้าไม่ได้เหมือนกันติด
We'll fly there.
เดี๋ยวช่วยสแมท
Don't mess with my dragons!
ดาว
Let's go.
โอ้โห
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือ
No, don't eat that.
ขี้กันวะ
You don't know where that's been.
ขี้ เละเป็นขี้เลยสแมทดาวสุดยอด
Been very naughty.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เลย ออกอะไรต่อดีวะ
You can't get away from me.
เออใช่ไอคอนก็อดลืมสนิทเลย
I'm a mother.
ครบแล้วครับจังหวะนี้
เฮ้ย
Absolutely.
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
โอเคไป
This should be quick.
ดันยาวดันยาว
We'll fly there.
โอ้โหวอก่อนเลยไอ้ที่นี่มา
Absolutely.
เอาเว้ยใครโดนเว้ย
This should be quick.
โอ้โห จังหวะนี้
Absolutely.
โอ้โหจังหวะนี้อันตีลงสิครับรออะไรอู้สวยงาม
ว้า
อือหือ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้โห
ไม่ใจน้องนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
สวยมากครับ เฮ้ยเอาไงวะ
Say that to me!
เอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะด็ อกเตอร์มาก็หนีดิ
This should be
มันเสกตรงไหนวะ
Let's go.
อ๋อเสกตรงนู้น
You have been very naughty and must be punished!
ตายไปดิ เยกาเซียสกาเซียส
Don't mess with my dragons!
รอแช่แช่เหรอแช่โอ้โหไม่น่าบวกเลย มาครับตอนนี้ก็
I won't take too long.
ได้ หนึ่งส่วนของ ฟาเวตเมด
That ability is not ready.
ได้แค่ชิ้นส่วนเดียว 2,000 ช่วย damage กูได้ก็ดีนะ
This should be quick. Absolutely. You have been very naughty
ตี
and must be punished!
ดันดันครับดัน
Let's go.
มา ตอนนี้รีไฟเลอร์เกิดปัญหาใหญ่ครับโดนไล่ครับไม่รู้จะลงไปทันหรือไม่
Absolutely.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้ายุบตายกันเลยทีเดียววิสเลเข้าวิสเลวิสเลก
Let's go.
ดสร้อยเขียวจังหวะนี้
You can't get away from me. I'm a mother.
ตุบ เราจะไปดีหรือไม่ไม่น่าไปนะ
This should be quick.
ไปดีไหมวะไปดีกว่าไหม เพื่อนๆตอนนี้เรากำลังเดินโอ้ยเชี่ยมีบิงก็
We'll fly there.
ไม่บอก
This should be quick.
เดินไหมกูเหนื่อยโอ้ ว่ากลางนี่น่าจะดันสบายนะ ขอวิสเลดูด เลือดก่อน
We'll fly there.
ดูดมานาก่อน
I won't take too long.
ก็ เราจะมาดูคน
Absolutely.
น่าจะมีฟาร์มมั้งไม่รู้ดิ
This should be quick.
เนี่ยมังกรเดินเนี่ย อ้าววิสเลตามหลังมาเดินไล่เลย
Absolutely.
ไม่มีคนฟาร์มด้วย
Let's go.
เฮ้ยเมื่อกี้ใคร
The dragons will devour you!
อ๋อคีป ปล่อยมัน
I won't take too long.
สังเกตง่ายๆนะถ้ามังกรโดนใครอ่ะ ไอเนี่ยสถานะ อยู่ข้างๆจะบวกเราเว้ย
Absolutely.
จะบวกให้เรา
Let's go.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เอาเว้ย
Absolutely.
เอาเว้ยจังหวะนี้
Nobody insults me and gets away with it.
ตี ครับหนึ่งที่ ตีตีเอาดิได้แค่กลัว
ระวัง Let's go.
กลัวดอเตอร์พุ่งมาจริงๆเลย
I won't take too long.
เบเฮนะเบิดปุ๊บ ตุ้ม
You can't get away from me.
สวยงาม
I'm a mother.
นะ เอาเว้ย เอาแล้วเบเฮโดน
This should be quick.
อันตีแล้วตุ้มโอ้โหสวยงามมากจังหวะนี้ ไอเชียมีเบดเมล
Don't mess with my dragon!
ยิง ก่อนแล้วกัน โอ้ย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 บอกทัน
That ability is not ready.
ยิงทีเอ้ากำลังนัด
This should be
ได้เว้ย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งกระตบ
How dare you say that to me?
เรียบจ้ะ ตบกูยังลูก
จังหวะนี้ชนะแล้วมังคอนแล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ซาเวตเมด ขาดอีกเหรอ
Absolutely.
เอาลงช่วยแล้วกัน คิวหนึ่งช่วย ตี ตี
อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
มันวิ่งไปหาใครวะน่ะ นอกจากนี้เมียกวนตีนยิง
อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
สุดยอดครับจังหวะนี้ ตีโอ้โห วิสเลถึงกับอันติเลยทีเดียว
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
มีกายคอนนะเริ่มแล้ว
That ability is not ready.
เอาไป ตีลงแล้วตีลงแล้ว โอ้โห เอาบวกเหรอ บวกก็บวกบวกก็บวกบวกก็บวกเอาดิเอาดิบวกก็บวกบวกก็บวกดิโอ้โห วอลคันไหมวะ อ้าว
Take two, give nothing.
อ้าว
Take two, give nothing back.
แม่งเอ้ย ดอเตอร์คนเดียวณตอนนี้เกมก็ได้ ผ่านไป 27 นาที
Let's go.
ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรคืบหน้ามั้ง
This should be quick. That ability is not ready.
ก็ตอนนี้มีบาร์แตกเป็นหนึ่งทางคือเลนกลาง ของฝั่งเฮลเบิร์น
You can't get away from me. I'm a mother. We'll fly there.
นี่ครับ ผมจะไป surprise what the fuck โอ้โห ไม่ไปแล้ว ใครจะไป surprise what the fucker หน่อย
I won't take too long.
แม่งเอ้ย อยู่พอดีเหี้ย ผมจะ wind walk เดินไป
This should be quick.
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
Let's go.
เดินไปดูดีไหมเดินไปดูกัน
This should be quick.
อ้าว จริงๆ มีคนฟาร์ม
Absolutely.
เดี๋ยวเฮเข้าคนเดียว
Keep it up for more
โอ้จังหวะนี้โดน เพื่อนรอแป๊บเดี๋ยวเราไปช่วย
This should be quick.
จังหวะนี้ต้องวิ่งยาวครับ
I won't take too long.
กดเดินครับ ร้อนมากลงแม่งตัวเดียวอย่างเงี้ย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ตีไม่เข้าเหรอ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 ไอ้สัตว์ตีไม่เข้าเหรอตีไม่เข้าเหรอคิดเหรอว่าตีไม่เข้า
Don't mess with my dragons! You don't know where that's going.
แฮมเมอร์ มาช่วย
This should be quick.
โอ้โห วิ่งกลับก่อน รอดมา มึงอีกแล้วดอเตอร์ วิ่งกลับก่อน รอดมา มึงอีกแล้วดอเตอร์โอ้ย
I won't take too long.
เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยไล่คนเดียวเว้ย
This should be quick.
ไปเลย
Nobody insults me and gets away with it.
ช่วยเพื่อนมึง ไปกูนี่หน้าที่ป้อม ซอยซอยซอย เสียงวิ่งวิ่งวิ่ง
Absolutely.
เฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ขอสักกินหนึ่งไป
You can't get away from me. I'm a mother.
ตัง ตังตังต้องมาจังหวะเนี้ย
The dragons will devour you!
ระหว่างที่เขาบวกกันเราก็ปีปี
I won't take too long.
อย่าดัดนะอย่ามีหวานนะ
Let's go.
อย่ามาดัดแถวนี้นะไม่เอา บอกก่อน
We'll fly there.
เราไม่เอาดัด
I won't take too long.
ยิงเก่งอะสมาคมนี้
You have been very naughty and must be punished!
ตี ตี
Let's go.
แตก
เฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
อีกแล้ว
I won't take too long.
อุ้ยต้องลง จัดให้เขาคนเดียว
Don't mess with my dragons!
ไอ้ หำ อย่ามายุ่งกับเรา
How dare you say that to me!
โอ้โอ้ย โอ้
Payback's a bitch.
แฮมเมอร์ทุบหน้าโยกเลยอะ ตอนนี้ก็ อยู่ ที่
This should be quick.
33 ก็ มีผลงานเยอะ
Let's go.
13 ตาย 10
You have been very naughty and must be punished!
ไป ส่วนใหญ่ผมก็จะโดนดอเตอร์เก็บ
We'll fly there. How dare you say that to me!
โดนล้วง
I won't take too long.
นี่ไงมันมาแล้ว พูดไม่ทัน ขาดคำ
We'll fly there.
บอกแล้ว
Let's go.
โดนล้วงบ่อยมาก ดอเตอร์ตัวเดียว
Absolutely.
เอาเว้ย ได้ดูนเว้ย ไป ลุย โอ้โห ลง จังหวะนี้ ยัง ไง
This should be...
โอ้โห โอ้โห
I won't take too long.
เอาโห
Dragons will devour you!
อาย ตกตีทิ้ง ลงดิ ลงอะไรของกูวะเนี่ย
Fabulous!
โอ้โห วืดเลย
How dare you say that to me!
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเข้าแล้ว
ตามบินอย่างบานเลย เอาเลย
Nobody impresses me and gets away with it.
เอาไง เอา วิท
Oh. The dragons will devour you!
เอา ยิง ยิง ยิง
This should be quick.
เล่นในบ้านก็ได้ตายตาย
How dare you say that to me!
อุ้ยสะใจ เว้ย โอ้กดคอนเลย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ นั่นไง บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
You can't get away from me.
อ้าว เวลอัพ
We'll fly there.
อ้าวเฮ้ยให้ทหารไอ้เขียวแตกซะ
เวลอัพเว้ย
แล้ว
โอเคครับ
Let's go.
เรามาดูกันดีกว่า อุ้ย เกือบได้กรอบขาวแล้ว นิดเดียวเอง โอ้โห นิดเดียว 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 สำหรับคลิปนี้ครับผม ถ้าเกิดใครถูกใจก็กดไลค์ใน Facebook แล้วกดไลค์ใน YouTube ให้ผมด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ